السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. พี่น้องอาคันตุกะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตลอดจนกระทั่งท่านผู้สนใจต้องการอยากจะได้เรียนได้รู้ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ บทบัญญัติของศาสนาประการที่5อันได้แก่การประกอบพิธีฮัจย์ทุกท่านครับ เราจะได้เห็นว่าคนที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจย์เนี่ยเขานุ่งขาวห่มขาว แล้วก็สบายเฉียงด้วย ในช่วงเวลาจากนี้ไปอย่างหนึ่งในจำนวนนั้นก็จะได้พูดถึงเรื่องของการสบายเฉียงแล้วก็การวิ่ง เหยาะๆทั้งในตอนตะวาฟและในตอนสะแอว่าจริงๆแล้วหลักการของศาสนาเนี่ยให้กระทำอย่างไร สิ่งแรกที่ขอทำความเข้าใจก็คือการสบายเฉียงหรือที่ภาษาอาหรับเรียกว่าอิตติบะ ซึ่งอิตติบะนี้เป็นหลักการหนึ่งของการตะวาฟ เป็นเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการตะวาฟเท่านั้น การอิตติบะหรือที่ได้แปลเป็นภาษาไทยว่าสบายเฉียงก็คือ การใช้ ส่วนกลางของผ้าห่ม มาไว้ที่ใต้ รักแร้ขวา ท่านทั้งหลายครับสามารถ ฟังและเห็นภาพไปด้วย ผ้าขนหนูของเรา เป็นผ้าขนหนูผืนที่เราไว้เช็ดตัวนี่ก็ได้ เราจะพบว่าผ้าขนหนูนี้มีลักษณะของ มีลักษณะของปริมาตรในแบบ สี่เหลี่ยม เขาเรียกสี่เหลี่ยมผืนผ้า ในช่วงยาวไม่ใช่ช่วงกว้างของผ้าขนหนูเนี่ยเราเอาช่วงกลางนั้นมาไว้ที่รักแร้แถบขวา ใต้รักแร้แถบขาขวาแล้วเอาปลายทั้งสองข้าง ไปไว้ที่ หัวไหล่แถบซ้าย ท่านลองว่านึกภาพดูครับ นั่นแหละครับคือพูดแล้วเห็นภาพ เอาส่วนกลางของผ้าขนหนูซึ่งเป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าไว้ใต้รักแร้ แล้วก็เอาปลายทั้งสองข้าง ไว้บน ไหล่แถบซ้าย ซึ่งก็จะหมายความว่า ไหล่แถบขวาของเราเนี่ย เปิด เนื่องจากว่าขนหนูไปอยู่ใต้รักแร้ อยากจะทำความเข้าใจและก็เน้นให้เกิดความเข้าใจอันชัดเจนว่าการอิตติบะหรือการสบายเฉียงดังกล่าวนั้น ให้กระทำแต่เพียงเฉพาะในตอนซึ่งเราอยู่ในลานตะวาฟเท่านั้น ไม่ได้มีสุนัตให้กระทำก่อน หรือหลังจากนั้น เราจะพบว่าถ้าเราทำตามๆกันเนี่ยบางคนเริ่มเยรามก็ทำการสบายเฉียงเลย และหลังจากตะวาฟเสร็จแล้วมาแซก็ยังสบายเฉียงอยู่นั่นเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นถ้าจะทำให้ถูกต้องก็ขอทำความเข้าใจว่าการสบายเฉียงนั้น นอกจากจะมีลักษณะของการทำอันได้แก่การเปิดไหล่ขวาและก็ปิดไหล่ซ้าย ดังได้กล่าวแล้ว ยังให้กระทำแต่เพียงเฉพาะตอนตะวาฟอย่างเดียวตอนที่อยู่ในลานตะวาฟเท่านั้น ไม่มีสุนัตให้กระทำก่อนหน้านั้น และก็ไม่มีสุนัตให้กระทำหลังจาก ออกจากลานตะวาฟแล้วก็แปลได้ความว่าสะแอก็ไม่มีสุนัต ครับก็คงเป็นที่เข้าใจอยากจะบอกว่าถ้าตามกันแล้วเราจะพบว่าไม่ถูกต้องแล้วก็ผู้เป็นฮัจญ์ส่วนใหญ่ ที่เดินทางไปจากบ้านเราเมืองเรานี่แหละครับทำกันไม่ถูกต้องเยอะ ผู้นำก็ไม่ได้มีการห้ามปรามกันก็อยากจะบอกว่าไม่มีนะครับสุนัตสบายเฉียงในวาระอื่นในเวลาอื่นนอกจากในตอนที่เรา ลงไปอยู่ในลานตะวาฟแล้วก็จะทำการตะวาฟเท่านั้น ในประการถัดไปที่ควรจะได้พูดถึงตรงนี้ก็คือเรื่องของการวิ่ง อารมณ์คือการวิ่งเหยาะๆการวิ่งเหยาะๆนี้ให้กระทำในตอน ที่ อยู่ในจังหวะที่ศาสนาอนุญาตเท่านั้น และก็ไม่ได้แปลว่าเป็นการวิ่งให้เร็ว เป็นการทำท่าวิ่งเหยาะๆไม่ใช่แปลว่าวิ่งเร็ว ตรงนี้เราจะพบว่า ผู้คนที่ร่วมประกอบพิธีฮัจญ์พร้อมๆกันกับเราเนี่ยไม่ว่าจะวิ่งในตอนที่ตะวัฟหรือวิ่งในตอนที่แสเขาจะวิ่งกันเร็ว ไม่ได้วิ่งโดยเน้นว่าให้เป็นท่าวิ่งแต่ไม่เร็ว จริงๆแล้วต้องการอะไรตรงนี้จริงๆแล้วต้องการทำท่าให้เกิดความเข้มแข็ง ว่าไม่ใช่คนอ่อนแอ และการวิ่งดังกล่าวเนี่ยหรือการทำท่าวิ่งเนี่ย ก็เป็นสุนัตเฉพาะผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงไม่เกี่ยว เราก็จะไปพบว่าผู้หญิงก็เอากับเขาด้วยเหมือนกันผู้หญิงไทยเรานี่แหละเอาเขาด้วย และก็สิ่งที่ควรรู้ต่อไปก็คือ การวิ่งนั้น ให้วิ่งแต่เพียงเฉพาะ ใน3รอบแรกของการตะวัฟเท่านั้น ให้วิ่งเฉพาะใน3รอบแรกของการตะวาฟเท่านั้น และก็ไม่ได้แปลว่าวิ่งทั้งรอบ ในส่วนที่เราได้มาถึง ระหว่างรุกลยามานีและรุกลฮัจญุรอัสวัดก็คือถึงยามานีก่อนแล้วก็รุกลฮัจญุรอัสวัด ฟังกันง่ายๆก็คือ ในตอนที่ ผู้ตะวาฟทุกคนอ่านเหมือนกันก็คือร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะตะวะกีนาอาซาบันนัรเราเริ่มอ่านกันตั้งแต่รุกลยามานีแล้วก็มาจบกันตรงที่ฮัจญุรอัสวัด ตรงนี้ ไม่ได้มีสุนัตให้วิ่ง แต่ว่าที่บอกว่าให้วิ่ง นั้นวิ่ง ความหมายของคำว่าวิ่งก็คือทำท่าเหมือนกับวิ่งแต่ไม่ได้เร็ว แล้วก็สุนัตให้กระทำเฉพาะผู้ชายเท่านั้น อีกทั้งสุนัตให้วิ่งดังกล่าวนั้นเพียงแค่3รอบในการตะวาฟ และก็ไม่ได้หมายความว่าวิ่งทั้งรอบ ให้เดินธรรมดาในตอนที่อยู่ระหว่างรุกลยามานีและรุกลฮัจญุรอัสวัดนั่นก็คือตรงที่อ่านร็อบบานาอาตินาหรือมุมรุกลนี่แปลว่ามุมครับ รุกลฮัจญุรอัสวัดก็แปลว่ามุมฮัจญุรอัสวัดรุกลยามานีก็แปลว่ามุมยามานีตรงนี้ไม่มีสุนัต สำหรับสาเหตุที่ได้มีสุนัตให้ทำการวิ่งตรงนี้นะครับ มีเรื่องรายละเอียดอยู่ว่าในปีอุมเราะตุลกอฎอ ซึ่งอุมเราะตุลกอฎอเนี่ยอยู่ในปีที่7แห่งฮิจเราะห์ศักราช หลังจากปีก่อนหน้านั้นคือปีที่6นบีได้นำ บรรดาอัครสาวกหมายมุ่งที่จะเข้าไป ทำอุมเราะห์ที่บัยตุลลาฮิลฮารอมแต่ปรากฏว่ากาเฟรมักกะมาต้านไม่ให้เข้าไปแล้วก็ได้ตกลงกันว่าปีหน้าคือปีที่7ที่กำลังพูดกันถึงว่าอุมเราะตุลกอฎอเนี่ยค่อยเข้ามา โดยมีเงื่อนไขว่าการเดินทางมาของบรรดากองทัพบรรดามุสลิมอันหมายถึงนบีและอัครสาวกนั้นจะต้องไม่ได้มีอาวุธติดตัวมาด้วย ถ้าหากว่าตกลงได้ก็โอเคแต่ปีนี้ไม่ยอมปีที่6นี้ไม่ยอมให้เข้าไป ดังนั้นเมื่อตกลงได้แล้วพอถึงปีถัดไปคือปีที่7เมื่อบรรดามุสลิมอันหมายถึงนบีและบรรดาอัครสาวกได้เดินทางเข้าไปยังแผ่นดินฮารอม ก็ปรากฏว่าชาวมักกะฮ์ ได้ไปแอบดูกันตามซอกเขาตามยอดเขาต่ำๆ โดยต้องการจะดูว่าบรรดามุสลิมมันได้แก่ท่านนบีและบรรดามุสลิมนี่จะมาตะวาฟกันยังไง ทั้งนี้ ก็เนื่องมาจากมีข่าวว่าอ่อนแอกันในขณะเดียวกันชัยฏอนครับก็สร้างความสับสนให้เกิดขึ้นกับบรรดากาเฟรต่างๆเหล่านั้น ว่าน่าจะได้บิดพลิ้วสัญญา ที่ เป็นสัญญาฮุดัยบียะห์หรือสัญญาไม่รุกรานสัญญาสงบศึกสัญญา ไม่มีการรบราฆ่าฟันกัน โดยชัยฏอนได้มายุแยงตะแคงรั่วความรู้สึกของบรรดามุชริกีนซึ่งไปแอบดูว่าบรรดา มุสลิมและกองทัพอันได้แก่นบีและก็บรรดาอัครสาวกนั้นน่ะแข็งแรงดีหรือเปล่าหรืออ่อนแอ เพราะ ชัยฏอนมาบอกว่ามุสลิมอ่อนแอมาก โดยบอกว่ามีโรค มีไข้ผิดอากาศที่ติดมาจากยัสริบหรือจากมะดีนะห์เนื่องจากไม่คุ้น และก็แน่นอนอ่อนเพลียจากการเดินทางระยะทางอันยาวไกลดังนั้นถ้าหากว่าในตอนที่เขามาตะวาฟหรือมาซะแอเนี่ย จู่โจมเผด็จศึก ละเมิดข้อตกลงกับเขาเลย ฆ่าเขาให้หมดก็เรียบร้อย ท่านทั้งหลายครับแล้ว ชัยฏอนก็บอกว่าพวกท่านก็สบายไม่ต้องเป็นกังวลปรากฏว่าจิบรีลอะลัยฮิสสลาม ได้มาบอกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงแผนการละเมิดข้อตกลง ของพวกมุชริกดังกล่าว และ อัลลอฮ์ โดยท่านนบีก็ได้ทำให้เล่ห์เพทุบายของมันพ่ายแพ้ โดยท่านนบีได้กล่าวว่าอารูฮุมุลโยมมินกุมกุวะ พวกท่านทั้งหลายต้องทำให้พวกมันได้เห็นความมีความเข้มแข็งของพวกท่าน พวกท่านทั้งหลายต้องทำให้พวกมันเห็นว่าพวกท่านมีความเข้มแข็ง โดยเหตุเช่นนี้ว่าอัมรฮุมบิลฮารวะละนบีจึงได้ใช้ให้บรรดาผู้ที่ร่วมเดินทางมาทำอุมเราะห์ในปีนั้น วิ่งเหยาะๆนั่นก็คือวิ่งที่ไม่เร็วแต่ทำท่าเหมือนวิ่งเพื่อแสดงความเข้มแข็งแสดงกุวะให้ได้เห็น เมื่อบรรดามุสลิมได้เห็นดังนั้น พวกเขาก็มีการ กล่าวกันไปกล่าวกันมา ว่าจริงๆแล้ว เขาไปอยู่มะดีนะห์กันไม่ได้มีโรคอะไรติดตัวมาและอีกอย่างหนึ่งพวกเขาก็ไม่ได้อ่อนแอกับการเดินทางอะไรเลยแม้แต่น้อย พวกเขามีความเข้มแข็ง พวกเขามีความองอาจพวกเขามีความบากบั่นและก็บึกบึนมากเลยทีเดียว และจากสาเหตุที่นบี ได้ใช้ให้บรรดาผู้ที่ร่วมเดินทางมาทำอุมเราะห์ในปีที่7นั้น ด้วยคำว่าอารูฮุมอัลเยามินกุมกูวะ พวกท่านจงทำให้บรรดามุชริกีน ได้เห็นว่าพวกท่านในวันนี้เป็นผู้ที่มีความแข็งแรงด้วยกับการให้วิ่งเหยาะๆดังได้กล่าวไปแล้วนั้น สุนัตให้ทำการวิ่งเหยาะๆนี้ ก็เลยเป็นสุนัตมาจนกระทั่งถึงวันนี้ นั่นคือเรื่องราว หลังจากนั้น หลังจากตะวาฟแล้วก็ให้ทำการละหมาด2 รอกอัต โดยให้ทำการละหมาดหลังมะกอมอิบรอฮีม นั่นก็หากว่าสะดวก แต่จริงๆแล้วจะละหมาดตรงไหนก็ได้ดังนั้นพี่น้องไม่จำเป็นจะต้องไปละหมาดหลังมะกอม เสร็จตรงไหนแล้วก็ ตรงไหนสะดวกก็ละหมาดตรงนั้นย่อมที่จะละหมาดระหว่างบัยตุลลาฮิลฮารอม กับภูเขา ซอฟาที่เรากำลังจะเริ่มเดินทาง เดินสะแอ คือตรงนั้นก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเดินมาเพราะคนแออัด และก็จะทำการละหมาดตอนไหนก็ได้ แม้ว่าจะเป็นเวลาหลังจากละหมาดอัสรีหรือเวลาต้องห้าม ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการตอวาฟเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นการประกอบพิธีฮัจญ์หรืออุมเราะห์ เพราะไม่มีช่วงใดของการประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์ที่ผู้บำเพ็ญฮัจญ์และอุมเราะห์ต้องมีนละหมาดและต้องปกปิดเอารัตนอกจากเวลาตอวาฟเท่านั้น ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังทั้งปกปิดเอารัตและก็ทั้งการมีนละหมาด ในส่วนที่เกี่ยวข้องที่น่ารู้เพื่อเป็นการเข้าใจเสริมเติมแต่งก็คือการตอวาฟเนี่ย ย่อมที่จะตอวาฟได้ในลักษณะของการขี่ ในลักษณะของการทูลหมายความว่าเราเป็นผู้ขี่ หรือ เรา ทูลสิ่งนั้นสิ่งนี้เอาไว้ หรือขึ้นไปตะวัฟบนชั้นที่สอง แม้ว่าจะเป็นการตะวัฟหลังบ่อซ้ำๆก็ตามถือว่าใช้ได้ และถ้าหากว่าในขณะที่เรากำลังตะวัฟอยู่ปรากฏว่า ต้องละหมาดเนื่องจากมัสยิดหรือ ที่บัยตุลลอฮ์มีการละหมาดในวักตูหนึ่งวักตูใดก็ตาม เรากำลังตะวัฟอยู่ก็ให้หยุดการตะวัฟแล้วก็ละหมาด หลังจากละหมาดแล้วก็ต่อได้เลยเช่นเราได้ตะวัฟมา3 รอบแล้ว ได้ยินเสียงอาซานและคนเขาก็หยุดละหมาดเราก็หยุดละหมาดตรงนั้น หลังจากละหมาดเสร็จแล้วเราก็ต่อได้เลยในรอบที่4นะครับนั่นคือความหมายที่ต้องการจะบอกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการตะวัฟตรงนี้เอาไว้ นอกเหนือไปจากนั้นศาสนายังอนุญาตให้มีการพูดกันได้ แล้วก็มีการตอบกันได้ในการตะวัฟอีกครั้งถ้าไม่ไหวก็สามารถที่จะหยุดพัก2 รอบไม่ไหวหยุดพักก่อน แล้วเดี๋ยวเขาต่อใหม่ก็ได้ตามหลักการของศาสนาอิสลาม ท่านทั้งหลายที่เคารพทุกท่านครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่เกี่ยวข้องซึ่งน่าจะได้ ทำความเข้าใจไว้ สำหรับการนำเสนอข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องของการตะวาฟ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสบายเฉียงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิ่ง นะครับตลอดจนกระทั่งรายละเอียดต่างๆที่เจาะลึกลงไปผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกลับไปกลับมาหลายๆครั้งเพื่อจะได้เกิดความเข้าใจในประเด็นนี้สำหรับในวันนี้ขอความรักความปรารถนาดีจากอัลลอฮ์พระเป็นเจ้าของเราจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์